จากเกมสุดฮิตสู่การ์ตูนผจญภัยเพื่อหาทางเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ต่างๆ คุกกี้รันเอาชีวิตรอด 20 จากแมลงยักษ์ ไม่นะ คุกกี้เจ้าหนูถูกคุกกี้เดวิลจับตัวไปทวงหาคุกกี้บอล แก๊งคุกกี้กู้โลกจึงต้องไปช่วยเหลือคุกกี้เจ้าหนู แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายขึ้นเมื่อต้องเจอกับพวกแมลงสาบยักษ์ มารู้จักกับแมลงสาบ แมลงที่มีประสาทสัมผัสรับกลิ่นที่ดี ถ้าได้กลิ่นเศษอาหารพวกมันจะตามหารูเล็กๆ และปล่อยฟีโรโมนให้พวกเพื่อนๆพวกมันตามกันมาเป็นโขยงเลย แมลงสาบยังชอบอยู่ในที่ชื้นๆด้วย โดยเฉพาะกล่องพัสดุที่วางซ้อนทิ้งกันไว้ ยี นอกจากนั้นยังมีความลับของแมลงที่น่าทึ่งอีกมากมาย รอคุณอยู่ในคุกกี้รันเอาชีวิตรอดเล่ม 20 จากแมลงยักษ์ มาร่วมเอาใจช่วยแก๊งคุกกี้กู้โลกได้ในซีรีส์คุกกี้รันเอาชีวิตรอด และหาซื้อได้ในร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ